สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนด้วยครับ พบกับผมนายเจสันคนเดิมนะ อ่าในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมการ์ด TCG เนาะนะครับ ซึ่งใน patch เอ่อ สามจุดเจ็ด นี้นะครับผมก็มีการอัปเดตการ์ดเข้ามาเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดตัวละครหรือว่าการ์ด support อะไรก็ตามใช่ไหมนะครับสำหรับใครที่สนใจในเกมการ์ดเนี่ยก็จะรู้สึกว่าการ์ดมันเยอะมากๆเนาะนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวใน patch นี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพยายามหา deck ต่างๆ มาเอ่อนำเสนอให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปเล่นกันนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นส่วนของ deck แรกก็คือตัวของ Raiden Super Conduct นั่นเองนะครับ ส่วนว่า deck นี้เนาะจะมีความน่าสนใจเพียงใด แล้วก็มีวิธีการเล่นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องผมไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ Over Top Up ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Honkai Star Rail Tower of Fantasy บางแพ็คเนี่ยลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับ deck นี้กันก่อนนะครับผม deck นี้นะครับคือ deck ตัวของ Raiden Super Conduct เนาะนะครับ เอาจริงๆถ้าทุกคนลองสังเกตสมาชิกในทีมของทีมนี้เนี่ยนะครับ ทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับ deck deck หนึ่งใช่ไหมก็คือตัวของการยู Super Conduct นั่นเองนะครับ ซึ่ง deck นั้นเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวของ Fischl แทน Raiden นะครับ แต่ว่าบังเอิญเนาะใน patch ล่าสุดเนี่ยนะครับตัวของการยูมันโดน nerf ไปนะครับ ก็คือตัวของ Celestial Shower นะครับท่าไม้ตายของการยูเนี่ยมันใช้ค่า cost ในการกดไม้ตายเพิ่มขึ้นนะครับ เดิมทีอยู่ที่ สอง หน่วยกลายไปเป็นตัวของ สาม หน่วยเข้ามาแทนนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเราใช้เป็น Fischl เนี่ยเราจะ build ulti ของการยูได้ช้านะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ combo มันเสียได้เนาะนะครับ แต่ว่าพอดีว่าฟ้ามาโปรดพอดีเนาะใน patch เดียวกันนี้เขาเอา Raiden เข้ามาด้วยนะครับ ตัวของ Raiden นะครับมี synergy กับ deck นี้พอสมควรเลยทีเดียวเนาะ เพราะว่า skill ultimate ของ ไรเดนเนี่ยนะครับมีการ gen energy ให้กับเพื่อนร่วมทีมยกเว้นตัวเองนะครับเอ่อสองหน่วยด้วยกันนะครับ ซึ่งมันก็จะสามารถทำให้เราสามารถเก็บ ulti ของการยูได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงตัวของเคอร์ชิงด้วยนะนะครับ ทุกคนก็จะเก็บ ulti ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันหมดเลย และอีกทั้งนะครับตัวของไรเดนเองก็ยังมีตัวของ skill E ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวของนกฟิชได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าไรเดนเหมาะกับตี้นี้มากๆอ่ะพอเราเข้าใจในส่วนของ synergy ของ deck นี้แล้วนะครับ เราลองมาดูวิธีการเล่นกันบ้างนะครับ ใน turn แรกนะครับมีอยู่ สอง หน้าที่ที่เราต้องทำด้วยกันนะครับ หน้าที่แรกก็คือการร่าย skill E ของไรเดนนะครับ พยายามกด skill E ของไรเดนทิ้งตัวของดวงตาไรเดนไว้ในสนามนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เราควรทำก็คือการเก็บ skill ultimate ของไรเดนให้ได้นะครับ ซึ่งเอาแค่เก็บพอเนาะนะครับ แค่ว่าให้พลังงานของไรเดนเต็มก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครการ์ดโชคดีมากๆเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น โอเค เรามีการ์ดที่ช่วยในเรื่องของการเติมพลังงานไม้ตายใช่ไหมนะครับ บางคนจั่วได้ในส่วนของ Resonance ไฟฟ้า บางคนจั่วได้ในส่วนของ Star Sign ทำให้เรา build ultimate ได้ไวมากๆ แล้วก็บางคนสามารถจั่วในส่วนของการ์ดลูกเต๋าได้ด้วยทำให้จำนวนลูกเต๋าของเราเนี่ยเพียงพอในการกด ulti ของไรเดนนะครับ ก็สามารถกดใน turn นั้นได้เลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับโดยสถานการณ์ปกติทั่วไปที่เราไม่ได้โชคดีอะไรมากมายเนี่ยนะครับ เรามักจะได้กดใน turn ต่อไป เอาเป็นว่าใน turn แรกเนี่ยหลักๆแล้วทำสองอย่างเนาะก็คือพยายามกด skill E ของไรเดนให้ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเก็บ ulti ของไรเดนให้เต็มนั่นเองอ่ะพอเข้าสู่ turn ที่สองเนาะนะครับหน้าที่ของเราก็คือกด ulti ของไรเดนนะครับผมเพื่อทำการ gen energy ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งนะครับถ้าใครนะครับสามารถจั่วการ์ดตัวของ Exile ได้นะครับ Exile Circlet อันนี้เนาะนะครับให้เราใส่ Exile ให้กับ Raiden ด้วยนะครับเพราะว่าเดิมทีเนี่ย Raiden นะครับ skill ultimate ของเขาจะ gen energy ให้เพื่อนร่วมทีมอยู่ที่ สอง หน่วยด้วยกันเนาะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใส่ Exile ให้ Raiden เข้าไปเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นว่ามัน gen สาม energy แทน ซึ่งนะครับมันจะพอดีกันกับตัวของ skill ultimate ของเพื่อนร่วมทีมพอดีเลยนะครับการยูอยู่ที่ สาม หน่วยใช่ปะนะครับแล้วก็ตัวของเคอร์ฉิงอยู่ที่ สาม หน่วย ซึ่งมันช่วยประหยัด turn เราได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะงั้นใน turn นั้นเนี่ยถ้าสมมติการ์ด Exile ใครขึ้นนะครับก็อย่าลืมใส่ให้กับตัวไรเดนก่อนกด skill ultimate ด้วย และหลังจากกด skill ultimate เรียบร้อยแล้วเนี่ยบางทีจำนวนลูกเต๋ามันอาจจะเหลือเนาะนะครับเราอาจจะสลับไปเล่นการยูแล้วก็อาจจะกด ulti ได้หรือว่าอาจจะกด skill E ได้ทีนึงอะไรเงี้ยนะครับสำหรับใครที่ใส่ Exile ก็อาจจะได้กด ulti ไปเลยนะครับส่วนใครที่ใส่ Exile ให้ไรเดนไม่ได้ก็อาจจะได้แค่กด skill E อะไรแบบนี้นะครับแล้ว turn ต่อไปเนี่ยเราค่อยกด ulti ของการยูซึ่งหลังจากที่เรากด ulti ของการยูเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับทีนี้ในสนามของเราก็จะมีทั้งตัวของดวงตาไรเดนนะครับแล้วก็ตัวของ skill ultimate ของการยูเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ย mechanic ทีมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับในส่วนของ deck การยู Superconduct ปกติเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนตัวของนกฟิชไปเป็นดวงตาไรเดนแทนนะครับก็จะเป็นการทำ damage เอ โอ อี ใส่ศัตรูที่แรงมากๆนะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นทำอะไรดีนะครับก็แน่นอนนะครับว่า ulti ของเคอร์ฉิงนะครับมันยังมีอยู่เนาะนะครับก็ระหว่างที่ตัวของ combo ของเรากำลังทำงานเนี่ยนะครับเราสามารถสลับมารอเล่นที่เคอร์ฉิงได้นะครับซึ่ง skill ultimate ของเคอร์ฉิงแรงมากๆเนาะนะครับทำ damage ไฟฟ้าใส่ตัวละครที่โดนเนาะสี่หน่วยด้วยกันนะครับอีกทั้งยังสามารถทำความเสียหายทะลวงได้ สาม หน่วยใส่ตัวละครข้างๆอีกด้วย เพราะงั้นมันเเจ็บหนักแน่ๆนะครับเพราะอย่าลืมว่ามันมีในส่วนของ damage superconduct จากตัวของไรเดนคู่กันยูใช่ปะแล้วก็มีในส่วนของ skill ultimate ของเคอร์ฉิงด้วย เท่านั้นก็ปางตายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ combo หลักของทีมนี้เนาะวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนว่าถ้า combo เดียวมันไม่จบก็ run เหมือนเดิมเนาะพยายามกลับไปเก็บ ulti ใหม่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าโดยปกติแล้ว damage แค่นั้นก็เพียงพอในการฆ่าเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาลองดูในส่วนของการ์ดบ้างนะครับว่าเราใส่อะไรเข้ามาช่วยทีมนี้กันบ้าง หลักๆแล้วเนาะ key keyword สำคัญก็คือเรื่องของการเก็บ ulti ของไรเดนให้เต็มนะครับเพราะฉะนั้นการ์ดโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับจำนวนลูกเต๋าเนาะแล้วก็การเพิ่ม skill ultimate นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่ะเห็นไหมนะครับในส่วนของการ์ดสั่นพ้องไฟฟ้านะครับที่ช่วยเพิ่มจำนวนลูกเต๋านะครับการ์ดสั่นพ้องไฟฟ้าอีกอันนึงที่ช่วยในเรื่องของการเติมพลังงานเนาะนะครับ Star Sign นะครับที่ช่วยเติมพลังงานเช่นกัน หรือแม้แต่หลุยสูเองก็เป็นการที่ช่วยในการเติมพลังงานเช่นกัน การ์ดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มพลังงานหมดเลยอ่ะแล้วก็จะเห็นว่านะครับผมมีการห้อยในส่วนของการ์ด Adeptus ไว้ด้วยนะครับการ์ดใบนี้เป็นการเพิ่มในส่วนของ damage ไม้ตาย สาม หน่วยเนาะนะครับถ้าทุกคนลองสังเกตใน deck นี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าทุกอย่างมาเล่นรอบ skill ultimate หมดเลยใช่ไหมครับ ulti ไรเดนเอง ulti การยูเองหรือว่า ulti เคอร์ชิงเองใช่ไหมครับเพราะงั้นไอ้ deck นี้เนี่ยมันใช้การ์ดนี้คุ้มมากๆเพราะงั้นก็ผมแนะนำว่าให้ใส่มาด้วยละกันมันเป็นการ์ดที่ช่วยในการเซอร์ไพรส์อีกฝั่งหนึ่งได้นั่นเองนะครับอ่ะส่วนใครที่เข้าใจ combo นี้แล้วเนาะนะครับแล้วก็อยากจะลอก deck นี้กันนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง list ของ deck เอาไว้ให้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกด pause แล้วก็ลอกตามได้เลยนะครับ อ่ะมาดูดีกว่านะครับว่าวิธีเล่นจริงมันเป็นยังไงนะครับผม โอเค รอบนี้เราเจอกับ deck ยูล่า Frozen <laughs> เพิ่งเคยขายไปเองนะครับ ได้เจอเองแล้ว แต่ว่าปกติยูล่า Frozen ผมไม่ได้ใช้เป็นซิงชิลเนาะผมใช้เป็นตัวอื่นนะครับ โอเค รอบนี้ผมโอ้เอาจริงอ่ะผมผมเลือกทิ้งการ์ดสามใบตรงกลางแล้วกันเนาะนะครับ ใน turn แรกเนี่ยผมจะพยายาม build ulti ไรเดนให้ได้นะครับ ถ้ากดได้ก็จะกดเลยนะ แต่ว่าถ้ากดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะย้ายไปกดอีกอีกตอนหนึ่งแทน เพราะงั้นเดี๋ยวผมเริ่มจากเอาไรเดนขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าใครจั่วการ์ดได้ตัวของหลุยสูเนาะ ก็อาจจะเริ่มที่เคอร์ฉิงแล้วค่อยสลับมาเป็นไรเดนก็ได้นะครับ เพื่อที่ว่าการ์ดหลุยสูมันจะได้เอา energy ให้กับไรเดนนะครับ โอเค turn นี้ผมน่าจะต้องการใช้ลูกเต๋าไฟฟ้าเนาะนะครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยว reroll เอาลูกเต๋าไฟฟ้าให้หมดเลยนะครับ เอโอเค ได้ประมาณนึง อ่ะโอเคนะครับ เอ่อ อ่ะ เพราะงั้นใน turn นี้นะครับ หลักๆ แล้วก็พยายามเก็บ ulti ไรเดนไรเดนให้ได้นะครับ เอ่อ ปกติแล้วเนี่ยถ้าทุกคนมีในส่วนของลูกเต๋าที่เป็นลูกเต๋าไฟฟ้านะครับ ทุกคนจะกด ulti ได้ใน turn นี้เลย เพราะว่าจำนวนลูกเต๋าที่ใช้ในการกด ulti ของไรเดนเนี่ย ใน turn หนึ่งมันใช้ เก้า ลูกนะครับ ซึ่งเดิมทีเรามี แปด ใช่ไหมถ้าเรามีเพิ่มจำนวนลูกเต๋าหนึ่งลูกเนี่ยก็จะกดเป็น เก้า นะครับเออแต่ว่าใน turn นี้ใน turn นี้ไม่มีเนาะ เพราะงั้นก็เอาเป็นว่าเก็บ ulti ก็พอแล้วนะครับ แนะนำว่าให้กด skill E ทุกครั้งนะครับว่าเออถึงแม้ว่าในมือผมเนี่ยจะมีในส่วนของการ์ดสั่นพ้องไฟฟ้าแล้วก็การ์ดของโมนาใช่ไหมสตาร์ไซผมก็จะไม่ใช้ทั้งคู่นะ ผมจะเอาแค่เอ่อผมจะใช้แค่ใบใดเอ่อใบใดใบหนึ่งนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วผมต้องการกด skill E ของไรเดนด้วยนะครับโอเค ทีนี้ผมจะใช้อะไรดี เดี๋ยวผมน่าจะใช้เอ่อการ์ดเอ่อตัวของ Star s i เนาะนะครับเพิ่ม ulti ให้กับไรเดนแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมจะใช้เป็นการ์ดเอ่อการ์ดใหม่นะครับไอวารานาร่าเนี่ยนะครับผมนะครับการ์ดใบนี้จะช่วยทำให้ผมสามารถ save ลูกเต๋านะครับของ turn นี้ไปใช้ใน turn ต่อไปได้นะครับเขาแช่แข็งเราไม่เป็นไรเนาะนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจจะกด ulti turn นี้อยู่แล้วนะครับเราจะกดอีก turn หนึ่งนะครับเพราะงั้นเขาแช่มาไม่เป็นไรเลย เอาจริงต่อให้เราเจอ deck อะไรก็ตามเนี่ยวิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกันเนาะนะครับ turn แรกเราจะพยายามกด ulti ไรเดนให้ได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยใช้ตัวของการยูแล้วก็เคอร์ชิงในการเอ่อ solo damage โอ้นะครับการ์ด key มาพอดีเลยนะครับก็คือตัวของ Exile นะครับโอเคตัวของ ulti ไรเดนเนี่ยจะเติมพลังงานให้กับตัวของเคอร์ชิงแล้วก็การยูสองหน่วยใช่ไหมแต่ว่าพอเรามีตัวของ Exile เนี่ยนะครับเราจะเติมเป็น สาม หน่วยแทนเนาะซึ่งมันทำให้เพื่อนร่วมทีมของเรามี ulti ครบเลยนะครับแล้วเรามาลองดูกันว่าผลมันเป็นยังไงนะครับ โอเค เรา save ลูกเต๋ามาได้จากการ์ดตัวของเอ่อการ์ดการ์ดใหม่นะครับการ์ดใหม่ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับ น่าจะน่าจะเป็นวานาลาล่ามั้งนะครับโอเค เราใส่เป็นตัวของ Exile เข้าไปให้ไรเดนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกด Burst เลย ผมจะยังไม่ใช้อันนี้ละกันเนาะผมน่าจะยังไม่ใช้ตัวของเอ่อ Adeptus นะครับที่เพิ่ม damage ulti นะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ulti ไรเดนมันไม่ได้แรงมาก อืมเราเก็บไว้ฆ่าโดยเราเก็บไว้ฆ่าด้วย ulti คนอื่นดีกว่า เช่นของเคอร์ฉิงอะไรเงี้ยนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ทุกคน ulti เต็มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราน่าจะสลับไปการยูอืมทีนี้เขาจะทำอะไรต่อผมไม่แน่ใจเลยนะครับ เออเพราะว่าเอาจริงเอาจริง deck เอ่อตัวของ Raiden Super Conduct เนี่ยเอาจริงมันคือโฟกัสแค่ตัวเองเนาะนะครับว่าให้เราสามารถ set combo ต่างๆ ได้เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ไม่โดนอีกฝั่งหนึ่งขัดนะครับ แค่นั้นเอง เอ่อเนี่ยแล้วก็ไรเดนตายไม่เป็นไรนะทุกคน ถ้าสมมติว่าไรเดนสามารถกด ulti ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ จะตายไปก็ช่างหัวมันเลยนะครับ เอาจริงมันเป็นเรื่องดีด้วย เพราะว่าผมสามารถสลับไปหาการยูได้โดยที่ผมไม่เสียลูกเต๋าแล้วก็ไม่เสีย turn นะครับ เพราะงั้นฆ่าไปเลยนะครับ ไม่ไม่มีปัญหาเนาะ เออแล้วก็เดี๋ยวผมกด ulti การยูเลยละกันนะครับ mechanic ของทีมนี้มันจะคล้ายๆกับตัวของการยู Superconduct นั่นแหละนะครับ ปกติเราจะใช้เป็นฟิตแทนไรเดนใช่ไหม แต่ว่าใน deck นี้เราจะใช้เป็นไรเดนแทนฟิตแทนนะครับ เพราะว่า damage โดยภาพรวมแล้วมันดีกว่า แล้วก็เก็บ ulti ง่ายกว่าด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันว่าผลมันเป็นประมาณไหนเนาะนะครับ เออการยูมันมันโดน nerf มานิดนึงด้วยเนาะจากตัวของค่า cost ที่เดิมทีเรากดเออใช้ใช้ สอง ลูกพลังงานใช่ปะรอบนี้มันใช้เป็น สาม แทนแล้วนะครับ เพราะงั้นบางทีการเล่นกับฟิตมันลำบากไปหน่อยนึง เพราะว่าไม่มีตัว gen energy นะครับผมก็เลยเลือกเป็นไรเดนแทนนะครับไรเดนมัน gen ทีละสองอ่ะเพราะงั้นมันค่อนข้างค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับ โอเค ผมน่าจะสลับไปหาเคอร์ฉิงต่อเลยนะครับ ผมน่าจะสลับไปหาเคอร์ฉิงต่อเลยเพื่อเพื่อ ulti burst ตัวอีกฝั่งหนึ่งไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะโดน frozen ก่อนไหม เขาเหลือลูกเต๋าสามอย่างมากเขาน่าจะกด E โมนาที turn นี้ได้เนาะแล้วก็สลับมาเป็น turn ผมก่อน อืมนะครับ เพราะงั้นผมจะยังไม่โดน frozen แน่ๆ ผมจะกด ulti ของเคอร์ชิงได้ก่อนนะครับ อ่ะโอเค เพราะงั้นเดี๋ยว turn หน้าเดี๋ยวเราแผนเราน่าจะเป็นประมาณนี้ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวของ Adeptus นะครับ การ์ดที่มันเป็นเพิ่ม damage ulti เนาะ แล้วก็เดี๋ยวกด ulti เคอร์ชิง แค่นั้นก็อีกฝั่งก็น่าจะปางตายแล้วนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อ่ะมาดูผลกันนะครับ เราเสกตัวของ skill E Raiden ไว้แล้วเนาะ แล้วก็ในส่วนของ skill ultimate ของตัวการยูด้วยนะครับจะเห็นว่าผลเนี่ยผลของการทำ damage เนี่ยมันคล้ายๆกับตัวของ deck การยู Superconduct เลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากนกฟิชไปเป็นตัวของ skill E Raiden แค่นั้นเองนะครับ โอเคแหม่เสียดายการ์ดอิโต้ไม่มาเร็วกว่านี้ ไม่งั้นผมน่าจะได้ใช้ไปก่อน <laughs> เพราะไรเดนตอนนี้มันตายไปแล้วเนาะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เพราะงั้น turn นี้ผมต้องการแค่ลูกเต๋าไฟฟ้าเลยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้กด ulti ของเคอร์ชิงได้ อืม ulti เคอร์ชิงนี่แรงมากนะทุกคนนะครับ มี damage ทะลุทะลวงด้วย เพราะฉะนั้นตัวข้างๆตายหมดนะครับ ที่เขาสลับยูล่าออกไปเพื่อ save ดัมเอ่อเพื่อ save ป้องกัน damage เนี่ยก็คือไม่รอดอยู่ดีนะนะครับ อ่า เพราะงั้นก็น่าจะตามแผนมั้ง ผมคิดว่าน่าจะตามแผนได้อยู่ ทีนี้ผมจะใช้ Exile ด้วยดีไหม เพราะว่าถ้าผมใช้ Exile ด้วยเนี่ย คนอื่นก็จะได้ Energy ด้วย ไม่เอาแล้วกันทุกคน กด Adeptus ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวกด ulti เคอร์ชิงไปเลยนะครับ อืม ผมไม่จำเป็นต้อง ผมน่าจะไม่ต้องต้องกด ulti ของใครอีกแล้วนะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็น่าจะแหกแล้ว <laughs> เหลือสามเหลือสามเหลือเลือดเหลือแค่สามเองนะสำหรับซิงชิวเนาะ เออโอเค turn นี้ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเหมือนกันนะ แต่ผมก็คิดว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอะ <laughs> เพราะว่าตัวของเอ่อการเพราะว่าเหลือแค่ซิงชิวตัวเดียวเองเออนะครับเขายอมแพ้แล้ว ก็อันนี้ก็เป็นความเก่งของ deck นี้เนาะนะครับ อ่าและนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง deck นะครับที่ผมรู้สึกว่าเป็น deck ที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็จริง ๆ แล้วเป็นเป็น deck ตบ bot ที่ดีนะนะครับเพราะว่าเออเขาเรียกอะไรล่ะวิธีการเล่นมันง่ายเนาะมันตรงไปตรงมานะครับมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอาจจะไม่เหมือนกับ deck อื่นๆที่เราต้องมานั่งเรียง combo คอมเบอร์อะไรกันใช่ปะนะครับ deck นี้ค่อนข้างเล่นตรงๆเลยนะครับไรเดนปุ๊บต่อการยูต่อเคอร์ฉิงแล้วก็วนกลับมาไรเดนใหม่อะไรแบบนี้นะครับทุกอย่างมันค่อนข้าง simple เนาะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังตามหา deck ตบ bot ดีๆเนี่ยก็ deck นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างเล่นง่ายมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเอาไปเล่นกันนะครับอ่านะครับส่วนในคลิปหน้านะครับจะเป็นคอนเทนต์เกมการ์ดอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกมโอท็อปอัพด้วยนะร้านนี้รับเติมเกมถูกมากๆเลยนะครับบางแพ็คในลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างในเกมเลยทีเดียวแถมมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วยเพราะงั้นเรื่องความปลอดภัยในหายห่วงแน่นอนนะใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงผ่านทางไลน์และก็แฟนเพจนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ
ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ